สวัสดีครับ ผู้ใช้รถยนต์ Isuzu อันนี้เป็นกล่อง ECU ของ Isuzu Common Rail ปี 2005 2006 รุ่นนี้ชอบพังนะครับ ของใครที่ยังไม่พังไปจัดก่อนที่จะพังนะครับ โดยให้แก้ดังนี้คือ เปิดฝากล่องออกมามีน็อต4ตัวน็อตหัวจีบนะครับ ตรงนี้เป็นน็อตหัวจีบ เสร็จแล้วงัด เปิดฝาออกมา มันติดกาวไว้มันจะแน่นพอสมควรค่อยๆงัดครับอย่าให้มันเสียหายมาก งัดแล้วยังต้องใส่คืนนะครับ เปิดออกมาเราจะสังเกตได้ว่ามีรอยไหม้อยู่ตรงนี้ครับ รอยไหม้นี่ก็คือ บริเวณนี้ครับ บริเวณนี้ที่ไหม้ เพราะฉะนั้น ของใครที่ยังไม่พังให้จัดก่อนนะครับ จัดก่อนที่จะไหม้โดยบัดกรี3จุดดังนี้ บวกตรงนี้ บวกตรงนี้และบวกตรงนี้เชื่อมให้ถึงกันโดยโยงด้วยสายไฟแบบนี้นะครับเอาเส้นประมาณ เบอร์ 1ก็ได้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาดังกล่าว เกิดแล้วรถท่านจะดับกลางอากาศนะครับขับอยู่ดับกลับบ้านไม่ได้ทีเดียวละครับ เมื่อโยง3จุดนี้แล้วให้บัดกรีเพิ่มครับ ตรงนี้ครับจุดนี้ ตรงนี้เป็นโชคคอย ขา capacitor ขา capacitor อีก1ตัว อันนี้มี2ตัวนะครับ C อยู่ข้างล่าง2ตัว ขา IGBT ตรงนี้ครับ ปกติตรงนี้มี R 1ตัวนะครับ R หน้าตาอย่างนี้อยู่นี่ แก้แค่นี้นะครับ รถใครที่ยังกล่องยังไม่พังไปแก้ก่อนที่จะพังนะครับถ้าพังแล้วเอากลับยากครับบางทีก็เอากลับไม่ได้เพราะมันไหม้เละเทะเลยครับไหม้บริเวณนี้เกรียมหมด ทำให้เราไม่สามารถแก้ไขได้มันจะปริ้นอันนี้มัน3ชั้นมีข้างหน้าตรงกลางและข้างบน นี่หลักใหญ่ๆคือต้องบัดกรีโยง3จุด ให้มั่นคงและจุดนี้ แค่นี้ก็จะปลอดภัยครับ จัดก่อนที่มันจะพังนะครับ ถ้าพังแล้วเล่นยากครับ เสร็จแล้ว ปิดฝากลับ โดย ทากาวไว้ให้เหมือนเดิม ใช้กาวดำหยอดแล้วก็อัดฝาลงไป ขันน็อตคืนกลับไป ด้วยประแจหัวจีบแบบนี้นะครับ โอเคครับ หวังว่าสุขภาพรถของท่านคงจะดีนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ โอกาสหน้ามีอะไรดีๆ จะมานำเสนอให้ดูใหม่ครับ